โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบหก สิงหาคม เวลา สิบนาฬิกา รอบจัดอันดับ สิบสามถึงสิบหก เกาหลีใต้พบอินโดนีเซีย รอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด อาร์เจนตินาพบจีน รอบจัดอันดับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อัลจีเรียพบเม็กซิโก เวลา สิบสามนาฬิกา รอบจัดอันดับ สิบสามถึงสิบหก เปอร์โตริโกพบเซอร์เบีย รอบจัดอันดับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุนิเซียพบอียิปต์ รอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด โปแลนด์พบตุรกี เวลา สิบหกนาฬิกา รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง เช็กพบไทย รอบ สี่ ทีมสุดท้าย บราซิลพบอิตาลี รอบจัดอันดับ สิบเก้าถึงยี่สิบ โดมินิกันพบเวียดนาม เวลา สิบเก้านาฬิกา รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง สหรัฐอเมริกาพบโครเอเชีย รอบ สี่ ทีมสุดท้าย บัลแกเรียพบญี่ปุ่น รอบจัดอันดับ สิบเจ็ด สิบแปด แคนาดาพบชิลี ช่องถ่ายทอดสด วี บี ที วี ทู สปอร์ต สอง ทู สปอร์ต เจ็ด วอลเลย์บอลหนึ่ง